นี่ก็คือเพจผู้แปลนะครับ ถ้าชอบก็ไปกดไลค์กดติดตามนะครับ นักบวชหญิงที่ถูกใครต่อใครหลายคนมาขอแต่งงานด้วย
ท่านนักบวชหญิงได้โปรดแต่งงานกับข้าด้วยเถอะ
เดี๋ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย เสียใจด้วยนะ เรื่องแต่งงานน่ะ เราไม่
ถ้าพูดถึงเรื่องเพศสภาพแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ต่อให้ท่านเป็นผู้ชายข้าก็ไม่มีปัญหาเลยสักนิด ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนข้าก็ยังรักท่านไม่เปลี่ยนแปลง ใช่แล้วล่ะ แค่น่ารักก็พอแล้ว
ทำไมทุกคนถึงรู้เพศจริงๆของเราได้ล่ะ